ชลรัศมีกับ VIP
너희 집 앞으로 가고 있어. 빨리 전화 받아. 내가 아파서 죽을 것 같거든. 너 못 보면 내가 진짜 죽을 것 같아.
안녕하세요 สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการชลรัศมีกับ VIP นะคะ ตลอด 2 วันนี้ค่ะ Quality Express จะพาคุณผู้ชมแล้วก็ทีมมาท่องเที่ยวที่ประเทศเกาหลีนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าพูดถึงประเทศเกาหลี เราก็จะต้องนึกถึงเรื่องของความสวยความงามนวัตกรรมต่างๆ ไปจนถึงการทำศัลยกรรมที่โด่งดังมาก ๆ ของที่นี่นะคะ และแขกรับเชิญ VIP ที่เราจะมาพูดคุยด้วยค่ะเธอเป็นผู้บริหารสาวมากความสามารถที่นำเอานวัตกรรมด้านความงามของประเทศเกาหลีกลับไปให้สาวๆไทยได้ใช้บริการกันถึงที่เลยล่ะค่ะ เธอคนนี้จะเป็นใคร เดี๋ยวพักสักครู่ แล้วช่วงหน้าทิพพาคุณผู้ชมไปรู้จักพร้อมๆ กันเลยล่ะค่ะ
วัฒนธรรม ความทันสมัย ความงาม หรือสถานที่ท่องเที่ยว อะไรคือเสน่ห์ดึงดูดใจ ที่ทำให้คนไทยอยากจะเดินทางมาที่ประเทศเกาหลี วันนี้ทิพย์ขออาสาพาคุณผู้ชม ไปค้นหาคำตอบเหล่านี้ พร้อมๆ กับแขกรับเชิญ VIP ท่านนี้ค่ะ
คุณกี้ชื่อจริงสินีนาถเองตระกูล เป็นอะไรกับท่านปลัดสมใจนึกเองตระกูลคะ
เป็นลูกสาวค่ะ
เป็นครั้งแรกด้วยที่ออกทีวีคู่กัน
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ แล้วที่เห็นมีกระโจมข้างๆ นี่เลี้ยงเป็ดไก่อะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่อีกอะค่ะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตู้เย็นค่ะ
ไม่ใช่เหมือนกัน ตู้เย็น
ชลรัศมีกับ VIP
ปลดทุกล็อกด้วย Master Key เพียงดอกเดียว อีกหนึ่งนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจาก Cyber Lock ล็อกคุณภาพที่ได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ดังทั่วประเทศ Cyber Lock ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
วันนี้ เราพร้อมต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน พร้อมรองรับการขนส่งสินค้า ด้วยความสะดวกและปลอดภัยได้มาตรฐานโลก ให้สมกับเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทอท.มุ่งมั่นให้บริการและพร้อมต้อนรับคุณเสมอ มั่นใจท่าอากาศยานไทย บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ
เวลาเงินเยอะๆนะ ฉันก็จะไปฝากออมทรัพย์พิเศษ
แค่พิเศษเองเหรอคะคุณพี่
แล้วมันจะมีอะไรพิเศษมากไปกว่านี้ล่ะคะ
ก็ซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธอสยังไงล่ะคะ ให้ดอกสูงด้วยนะคะคุณพี่
ดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์เดิมๆ
ถึงเวลาแห่งความสุขแล้ว
สนุกสนานร่วมกันทุกเส้นทาง สะดวกสบายทุกครั้งที่จองตั๋ว สุขใจทุกครั้งที่ได้รับ ทุกเรื่องราวการเดินทางบขส.เพิ่มความสุขให้ทุกคน บริษัทขนส่งจำกัดขนส่งความสุขทั่วไทย
เราเดินทางในเวลาตอนตีสองง่วงก็คิดว่าอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมายคิดว่าไม่เป็นไรนะ วันนั้นผมต้องสูญเสียทุกอย่างแค่เพียงคุณคิดว่าไม่เป็นไร ชีวิตของคุณอาจเป็นเหมือนผมก็ได้ครับ
ทุกวินาทีบนท้องถนนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราและคนที่เรารักเลิกคิดว่าไม่เป็นไรสร้างความปลอดภัยร่วมกันนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
แอร์เอเชียทำความฝันของเด็กๆให้เป็นจริงในเมืองจำลองคิดซาเนียเพียงแสดงเอกสารยืนยันการเดินทางรับส่วนลดทันทีวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้รายละเอียดที่ airasia.com
ชลรัศมีกับวีไอพี
ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดยไซเบอร์ล็อกล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก เงินฝากประจำ 8 เดือนดอกเบี้ยทันใจ 3.25% ต่อปีรับดอกเบี้ยทุก 15 วัน บริษัทขนส่งจำกัด Quality Express Call Center 1606 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วโลก
คุณผู้ชมคะข้างหลังนี้นะคะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเกาหลีค่ะนั่นก็คือตึกโซลทาวเวอร์ตึกที่สูงติดอันดับ1ใน 18 ของโลกเลยนะคะและที่นี่แหละค่ะที่ทิพย์นัดกับแขกรับเชิญ VIP คนพิเศษเอาไว้จะเป็นใครไปรู้จักเธอพร้อมๆกันเลยค่ะ
และจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเมื่อคู่รักมาถึงที่นี่ นั่นก็คือการนำกุญแจคู่รักมาคล้องบนหอคอยโซลทาวเวอร์แห่งนี้ล่ะค่ะ เพราะเชื่อกันว่าหากคู่รักคู่ใดได้มาเยือนและคล้องกุญแจคู่รักกันที่นี่ จะทำให้ความรักของทั้งคู่ยืนยาวไม่พรากจากกัน ส่วนทิพย์จะขอคล้องกุญแจนี้ให้แฟนรายการทุกคนรักทิพย์น้อยๆแต่ว่ารักนานๆดีกว่าค่ะ
คุณทิพย์ค่ะอ้าวโซค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณกี้โอ้กำลังถ่ายรูปเพลินๆอยู่เลยนะ
สวัสดีค่ะ ใช่ นี่ทำผมทรงอะไรนี่มาเกาหลีต้องทำทรงนี้เลยเหรอ
สั่งกรุง
อ๋อ
นะคุณกี้คุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะแขกรับเชิญ
ค่ะ
VIP สาวสวยสาวเก่งของเราในวันนี้นะคะคุณสินีนาถเองตระกูลหรือว่าคุณปุ๊กกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คุณกี้นี่เราแบบมาเจอกันไกลมากอ่ะ
มาไกลมากโซลทาวเวอร์อยู่บนภูเขาน้ำซานค่ะ
นี่ พื้นที่ราบเราคุยกันไม่ได้เราต้องขึ้นมาคุยกันสูงๆ
เราต้อง ใช่ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะคุณทิพย์ไปคล้องกุญแจมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะกุญแจคู่รักนะโอ้โห
เออ
ชอบว่ามาเกาหลีบ่อยมาก
บ่อยมากค่ะเพราะกี้เนี่ยจะต้องมาดูนวัตกรรมแล้วก็ต้องมาหาคุณหมอพบคุณหมอบ่อยๆนะคะเพราะว่ากี้ต้องมาดูว่าที่เนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างจะได้นำกลับไปให้คนไทยได้สวยกันค่ะ
คือสาวไทยเนี่ยไม่ต้องบินมาถึงเกาหลีไป BB คลินิกเหมือนมาเกาหลีเลยโอ้โห
ไม่ต้องเลย ถูกใช่แล้ว
นะคะ
ค่ะ
นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้มาอัปเดตเทรนด์ความงามกันแบบถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
ไปดูต้นตำรับเลย
ไปดูต้นตำรับเลยค่ะถึงประวัติความเป็นมาเลยค่ะ
นะแต่ว่าก่อนที่เราจะได้ไปดูเรื่องของความสวยความงามอันนี้ทิพย์ก็ชอบอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะเราจะได้ไปรู้จักกับตัวตนของผู้หญิงเก่งคนนี้กันก่อนด้วยนะคะงั้นไปเลยดีไหมคะนี
อืม ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
่
아직도 움츠린 너 work it baby. 그래 너 굳은 어깨 이젠 펴고 We don't wanna stop. We don't wanna stop.
โอ้โห
We don't wanna stop.
ควันหอมฉุยเลยนะคะคุณกี้ขาพาทิพย์มานั่งคุยในร้านชานะตอนแรกทิพย์ก็นึกว่าเวลามาเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนึกถึงแต่ร้านกาแฟเพราะว่าเราจะเห็นอยู่ในซีรีส์
ใช่
แต่ทำไมวันนี้พามาที่ร้านชาคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยคนเกาหลีเนี่ยหันมารักษาสุขภาพมากขึ้นในการที่หันมาทานชามากขึ้นค่ะแล้วก็ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่กำลังแบบนิยมกันมาก
ก็แบบว่าเป็นชาสุขภาพอย่างนี้ชาดอกบัว
ๆใช่ ใช่ค่ะอันนี้เนี่ยก็จะสำหรับผู้หญิงเลยค่ะที่ทำให้เลือดลมไหลเวียนด
ดี
ี
ค่ะ
แล้วก็ของกี้เนี่ยนะก็จะเป็นเหมือนเขาเอาดอกไม้นานาพันธุ์เนี่ย
อ๋อ
มาเหมือนกับหมักไว้แล้วก็เนี่ยเป็นชาที่แบบมีหลายพันธุ์มากใช่
ชา ดอกไม้เลย
อันนี้ก็
นี่ก็น่าทานมากน้ำแข็งใส
เออ ใช่คือเกาหลีเนี่ยเวลาร้อนก็ร้อนจริงๆเขาเลยต้องเอาน้ำแข็งเนี่ยมาดับความร้อนโดยที่มี ความหวานของถั่วแดงเนี่ยนะคะ มาตัดกับความอะไรอะความเย็นเออ
อืม เออ ออกมาคืออร่อยนั่นเองนี่ก็
ใช่
เป็นในไรซ์เค้ก
ใช่
หอมมาก
ไรซ์เค้กเนี่ยเขาจะไว้ทานกับชาร้อนค่ะคุณทิพย์มันจะแบบเข้ากันได้ดีมากใช่
โอ้ทานเข้ากันดีนะ อ่ะจากเรื่องขนมละมาคุยกันดีกว่า
อืม
นะพอบอกว่าแนะนำกับคุณผู้ชมไปว่า คุณกี้ชื่อจริงสินีนาถเองตระกูลหลายคนแบบอุ๊ยเองตระกูลเป็นอะไรกับท่านปลัดสมใจนึกเองตระกูลคือจะนึกถึงเลยท่านปลัดดังมากปลัดแปง
ค่ะ
เกี่ยวข้องกันยังไงคะ
เป็นลูกสาวค่ะ
เป็นลูกสาวแท้ๆเลย <laughs> หน้าเหมือนมาก
แท้ๆสิคะ <laughs> ค่ะ
นะค่ะมีพี่น้องกี่คนคะ
มีพี่ชายคนเดียวค่ะก็คือพี่เป๊กค่ะ
เป็นพี่น้องที่แบบสนิทสนมกันอะไรอย่างนี้ไหมคะ
สนิทมากค่ะเพราะว่ามีอยู่2คน
อืม
ค่ะแล้วก็จริงๆกี้กับพี่เป๊กเนี่ยห่างกันเกือบ5 ปีอะค่ะพี่เป๊กเขาก็จะดูแลกี้เหมือนลูกอะค่ะ
อืม ดูแลเหมือนลูกเลยนะ
เหมือนลูกเลยค่ะ
เพราะว่าอย่างสมัยเด็กๆนี่ก็เรียนอยู่ที่อเมริกาก็เรียนอยู่ด้วยกัน
ก็เรียนด้วยกันก็คือกี้กับพี่เป๊กเนี่ยใช้ชีวิตด้วยกันมาตลอด
อืม
นะคะโดยที่พี่เป๊กเนี่ยก็จะดูแลตลอดเวลาทุกเรื่อง
นะบอกว่าพี่เป๊กนี่ดูแลเหมือนเป็นคุณพ่อเลยแล้วกับคุณพ่อจริงๆนี่พี่กี้สนิทมากไหมคะ
สนิทค่ะคือจริงๆเนื่องจากว่าเป็นมีครอบครัวเนี่ยก็มีกันแค่พ่อแม่กี้พี่เป๊กคือ4คนเหมือนกับเป็นครอบครัวเล็กๆก็สนิทกันมากทุกคนน่ะค่ะ
อืม อืม เนี่ยบอกว่าอย่างคุณพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการเคยบอกไห่มคะว่าแบบกี้งั้นมาเป็นข้าราชการเหมือนคุณพ่ออะไรแบบเนี้ย
เออ ใช ไม่เคยเลยค่ะ คือไม่เคยเลยคุณพ่อพยายามอยากให้เริ่มต้นทำธุรกิจ
อืม
ค่ะ พอเรียนจบกลับมาปุ๊บเนี่ยกี้ก็มาอยู่แบงก์ก่อน อยู่ได้สักพักเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าอย่าทำเลยออกมาทำอะไรของตัวเองดีกว่า
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคก็ได้ออกก็ได้ชีวิตที่บ้านกี้เนี่ยจะแบบเหมือนกับว่าทำอะไรจะเดินเป็น step
อืม
มากคือคุณพ่อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะวางแผนไว้ให้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงแบบบังคับนะแต่ว่าเป็นแบบเหมือนกับว่าไกด์
อืม
ให้เดินตามนั้นแล้วก็กี้กับพี่เป๊กเนี่ยก็เดินตามมาตลอด
อืม
ค่ะ
ทำธุรกิจโลจิสติกก็เป็นธุรกิจของที่บ้านนะคะแล้วไปไปมาๆทำไมอยู่ดีๆพี่กี้ถึงมาทำธุรกิจความงามเปิด BB คลินิกจนตอนนี้นี่มีไป5สาขาทั่วประเทศแล้วด้วย
คือจะบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ตั้งใจค่ะ คือจริงๆคุณพ่อเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามมาก เป็นความชอบส่วนตัวของท่านนะคะ แล้วก็พอดีว่าท่านได้รู้จักกับคุณหมออยู่ท่านหนึ่งอยู่กลุ่มหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เลยมาร่วมกันทำตรงนี้
อ่า
ไปไปมามาไปไปมามาเออมันเริ่มดี คุณพ่อก็เลยแบบกี้พ่อว่าทำแบบจริงจังเหอะเพราะว่ามันดีแล้วมันเป็นเทรนด์ที่ไปได้ไกล
อืม เดี๋ยวก่อนคือตอนแรกเนี่ยคุณพ่อเป็นคนไข้เองไปทำทำไป่ทำมาเออดีเรามาทำเองแล้วทำให้คนอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช ใช่แล้วนอกเหนือจากนั้นค่ะคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ ทันสมัยมากในเรื่องความสวยความงาม
แล้วคุณพ่อเลยบอกว่างั้นให้พี่กี้เนี่ยเข้ามาดูแลธุรกิจนี้
คือจริงๆก็ ถูกบังคับหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
<laughs> คือจริงๆกี้ก็มีงานอะไรของกี้อยู่แล้วอะนะคะแต่ว่าก็คือมาช่วยคุณพ่อทำตรงนี้ทำไปทำมาก็รู้สึกว่า
อืม
อิน อินแล้วก็เต็มตัว
เนี่ย
ค่ะตอนนี้เต็มตัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
พอมาจับธุรกิจความงามในเมืองไทยนี่นะคะตอนนี้คุณกี้มองว่าเป็นยังไงบ้างมันบูมคนให้ความสนใจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เรื่องความงามตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามาแรงมากค่ะเพราะว่าคนไทยเนี่ยกลับมารักสวยรักงามมากขึ้นแล้วก็คือคนไทยเนี่ยเรียกได้ว่า
อืม
สวยขึ้นเยอะเลยนะ
ดูเหมือนเป็น working woman มากคือทำงานทั้งเรียกว่าธุรกิจโลจิสติกทำธุรกิจความงามมีเวลาที่จะดูแลทั้งสามีแล้วก็ลูกยังไงบ้างคะ
ก็ต้องแบ่งเวลาค่ะ คือกี้เนี่ยจริงๆเห็นว่ากี้ทำงานเยอะก็จริง แต่ว่าเวลาทำเนี่ยกี้ก็จะทุ่มกับงาน แต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยกี้ต้องหยุดเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
อืม
กลับบ้านเราต้องไปสอนการบ้านลูกค่ะ
โอ้ทุกวันต้องไปสอนการบ้านน้องด้วย
ใช่ต้องกลับบ้านไปสอนการบ้านลูก แล้วก็เสร็จแล้วก็ถึงจะเอาเขานอน
อืม
ค่ะพอจบการนอนของเขาสักสองทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเป็นเวลาของตัวเอง ก็อาจจะมาเช็คอีเมลบ้าง ตอนนี้ก็จะอาจจะเป็นความสวยความงามของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะและอย่างเนี้ยจะได้มีเวลาไปพักผ่อนไปเที่ยวไหนกับครอบครัวบ้างไหมคะ
ก็ two in one เลยค่ะคุณทิพย์มาอย่างเงี้ยก็คือทั้งทำงานด้วยทั้งเที่ยวด้วยถึงได้พาคุณทิพย์มาที่เกาหลีนี่แหละ
โอ้ สรุปว่าชวนทิพย์เนี่ยมาเจอกันที่เกาหลี
ใช
พาลูกเที่ยวทำงานด้วย
่ ใช่
และทิพย์ก็ได้มาคุยด้วย
ใช
<laughs> โอ้โห่นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้พี่กี้จะพาทิพย์ไปดูว่าที่เกาหลีตอนนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องความสวยความงาม
ใช่แน่นอนค่ะที่พาไปเจาะลึกเลยค่ะ
เนี่ยนะถ้างั้นเดี๋ยวขอเติมพลังก่อนแล้วกันอะ แล้วเดี๋ยวเติมพลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
그래요, 오늘은 먼저 자요. 그대 잠들면 나도 잘게요. 전화를 끊고 화려한 옷을 입고 나갈 준비를 하죠. 아무도 모르게.
จุดแรกนะคะที่คุณกี้พาทิพย์และคุณผู้ชมมาที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าหมู่บ้านวัฒนธรรมนัมซานค่ะหรือว่าเป็นหมู่บ้านของคนเกาหลีฮันนกนั่นเองนะคะคือหมู่บ้านเนี้ยเขาจะรวบรวมหมู่บ้านหลากหลายสไตล์ของราชวงศ์โชซอนมาตั้งอยู่ที่นี่
อืม อืมก็คือเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าเขาก็ได้เหมือนมาตกแต่งทำใหม่แล้วก็รักษาไว้ตรงนี้ก็จะมีหลายห้องมากมีห้องทำกิมจิมีห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณทิพย์เดี๋ยวคุณทิพย์เข้าไปแล้วก็จะตกใจเหมือนกันกับวัฒนธรรมเขา
เอออยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่กันยังไง
ใช่
งั้นไปดูเลย
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
립스틱 스틱 세우고 립스틱 스틱 세우고
เนี่ยค่ะคุณทิพย์บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
ในหมู่บ้านนำซานนี้เลย
ใช่เป็นบ้านของขุนนางสมัยก่อนค่ะจะคุณทิพย์จะดูได้ว่ามีห้องหลายห้องมากๆเขาจะซอยอย่างเงี้ยใช่
เยอะมาก คุณกี้คะพับๆขึ้นไปข้างบนนี่อะไรคะ
คือประตูค่ะคุณทิพย์
ประตูบ้าน
ใช่ค่ะคือการออกแบบของบ้านเกาหลีเนี่ยจะต้องมีหลากหลายสไตล์เพราะว่าเขามีหลากหลายฤดูค่ะอย่างนี้เนี่ยถ้าพับขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยก็คือแสดงว่าเป็นฤดูร้อน
อ๋อพอฤดูร้อนก็จะพับขึ้นไปแบบนี้เลยให้อากาศถ่ายเทให้สะดวก
ค่ะ ถ่ายเทใช่
요즘 들어 어딜 자꾸 보는 거야 너. 내가 앞에 있는
โอ้โหคุณกี้ค่ะเห็นตุ่มไหอะไรเยอะมากนี่คืออะไรคะสำรองน้ำไว้ใช้หน้าแล้งหรือไง่
ไม่ใช คุณทิพย์อันนี้เนี่ยเป็น
อ้าวไม่ใช่
โอ่งที่เก็บกิมจิค่ะแล้วก็ซอสต่างๆพวกซอสพริกน้ำปลาเต้าเจี้ยว
อ๋อเขาจะเก็บไว้ในแบบนี้เลยไว้ในโอ่งแบบนี้
ใช่เขาจะเก็บไว้แบบนี้ค่ะ จริงๆตามร้านอาหารตอนเนี้ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะก็จะมีอย่างนี้เออ
นะคะ แล้วที่เห็นมีกระโจมข้างๆนี่เลี้ยงเป็ดไก่อะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่อีกอะค่ะ
ไม่ใช่เหมือนกัน
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตู้เย็นค่ะ
ตู้เย็น
เป็นตู้เย็นกิมจิค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าประเทศเกาหลีเนี่ยคือสมัยก่อนเขาก็ไม่มีตู้เย็นใช่ไหมแล้วก็ดินเขาเย็นมาก เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็นหินนะคะเขาก็เลยเอากิมจิเนี่ยมาเก็บในนี้แล้วก็ทำกระโจม ครอบเพื่อที่จะให้คนรู้ว่าตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้มีกิมจิซ่อนอยู่
ใช่ตรงนี้เนี่ยเป็นกิมจิของฉันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อสุดท้ายนี่คือห้องครัวของบ้านนั่นเองนะคือเป็นที่แบบทำพ่วกอาหารเต็มไปหมดโหพูดเรื่องอาหารแล้วหิวขึ้นมาเลยคุณกี้
ใช หิวขึ้นมาทันทีเลยใช่เดี๋ยวพี่จะพาไปทานอาหารเกาหลีที่อร่อยมากค่ะแล้วจะพาไปเจอแขกคนสำคัญด้วย
มีแขกคนพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นหนุ่มหล่อหรือเปล่า
หล่อแน่นอนค่ะ